ชีวิตแรงงานอย่างผมโดนจิกหัวใช้งานทุกอย่าง
ลูกค้ารับอะไรดีครับ
ถ้า1วันมี24ชั่วโมงแล้วก็ ผมก็ทำงานไปแล้ว48ชั่วโมงอะ จนกระทั่ง
ฟื้นแล้วเหรอ
ถ้าเห็นสวรรค์ตรงหน้าขนาดนี้ถึงตายก็ไม่เสียดายชีวิตละโว้ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่เรามาอยู่ในร่างของอาโปเย่ทายาทหมื่นล้านกิจการวายมาเหรอวะเนี่ย
จำคนในบ้านไม่ได้แล้วคนนี้จำได้หรือเปล่า
หม่อมราชวงศ์สุริยะสุริยะเดชากร เป็นคู่หมั้นของคุณ
เขาจะต้องรู้แน่เลยอะว่าเราไม่ใช่อาโปตัวจริง
ผมรู้แต่แรกแล้วล่ะครับ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่อะทำเหมือนอ่านใจเราได้งั้นแหละ
ใช่ครับ ผมอ่านใจได้
เชี่ย
ผมต้องแต่งงานเพื่อธุรกิจพอคุณพ่อยกธุรกิจให้ผมเมื่อไหร่ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิต วินวินทั้งคู่จากนี้ไปผมจะ train คุณเป็นโปรตัวจริงเองอโปตัวจริงต้องเป็นดีว่าเย่อหยิ่งเอาแต่ใจ
แม่บ้านยังไม่เสิร์ฟน้ำอีกเหรอเดี๋ยวแขกเขาก็วีนเอาหรอก
แรงอีก
แก่
แรงอีก
บ้านน้ำลาย
แรงกว่านี้ คือมันไม่ได้ดูเย่อหยิ่งแล้วอ่ะมันดูตลก
รหัสแดง
ต่อไปเนี้ยเราต้องย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันแล้วแหละคุณแม่ส่งพ่อบ้านฟองซัวมาจับผิดพวกเราแม่คงยังไม่เชื่อว่าเรารักกันจริง
นี่มันจะแฟนซีไปแล้วปะเนี่ย
เราต้องแสดงว่าเรารักกันมากจริงๆ
เก่งมากเลยครับ
เพราะว่าได้กำลังใจดีๆจากแฟนที่น่ารักไงครับ
จะเอาสมจริงถึงขนาดต้องจูบลาเลยเหรอ มา
คุณเป็นไรอ่ะ หวั่นไหวจนนอนไม่หลับก็บอกมาเถอะ
มั่น เราเป็นคู่รักปลอมๆกันเนี่ย ผมมืออาชีพพอ ไม่มีทางผิด job description แน่นอน
ผู้ชายทุกคนในครอบครัวผมสามารถอ่านใจได้
ไอ้ใต้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมได้เจอมันอีกครั้ง
โอ๊ยมีอะไรในหัวบ้างเนี่ย
นี่คุณแอบอ่านใจผมอีกแล้วเหรอ
แค่ผมมองคุณผมก็รู้แล้วว่าคิดเพ้อเจ้ออะไรอยู่
เพื่อนของอโปก็เหมือนเพื่อนเราหรือว่า ถ้าอยากเป็นมากกว่าเพื่อน ผมก็ไม่ติดนะครับ
ผมไม่เคยเจอใครที่จริงใจเท่าเขามาก่อนเลยครับ
ช่วยบอกวิธีเอาชนะใจแม่คุณหน่อยได้ไหมอะ
ถ้าอยากให้แม่เลิกจับผิดพวกเราผมว่างานเนี้ยเราต้องโชว์ความรักให้ชัดไปถึงดาวอังคารเลย
It's your time.
เหมือนมีพลังงานแปลกๆที่มาสิงอยู่ในร่างนี้
ติ๊งตองจัง
อย่ากลับดึกละพี่เป็นห่วง เขาหึงเราเหรอ
โอ้ย แบบนี้มันหยาบมันเกินไปแล้วนะคะนั่นผัวเจ๊ค่ะ เฮ้ยไอ้โป๊
Bonjour ชอบเขาแล้วดิ จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง ผมสัญญาผมจะไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียวเรามาแต่งงานกันเถอะนะครับ คุณโปตัวปลอม